เลยอยากจะให้ท่านพูดถึงในเรื่องของที่ว่า พอท่านดูคลิปนี้แล้วค่ะในทางการรักษานะคะมันมีความเสี่ยงอะไรไหมคะ
ครับ โอ้เสี่ยงมากครับ <laughs> คือ อย่าเรียกว่าการรักษาเลยนะครับสิ่งที่เราเห็นในคลิปเนี่ย มันไม่ถูกสุขลักษณะพื้นฐานเลยนะฮะ สุขลักษณะพื้นฐาน ของปุถุชนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็ไม่ถูกต้องแล้วเพราะว่า การพ่นน้ำลายหรือการพ่นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ออกจากปากของคนคนหนึ่งไปสู่ เข้าปากเข้าตาของอีกคนคนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นการ ความเสี่ยงอยู่แล้วเพราะว่า ตา จมูกปากเราเนี่ยเป็นช่องทางที่รับ ทุกอย่างเข้าไปในร่างกายโดยเฉพาะที่สำคัญคือเชื้อโรค
ค่ะ
ในขณะที่ปากของอีกคนหนึ่งเนี่ยก็มีเชื้อโรคหลายชนิด
อืม
นะครับ อันเนี้ย ไม่ใช่แค่การรักษาแต่เป็นเรื่องของว่า สุขอนามัยพื้นฐานก็ไม่ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ ไม่ควรทำนะครับไม่ควรนำไปเป็นเยี่ยงอย่างเลยนะครับอันนี้เอาพูดถึงพื้นฐานทั่วไปเลยนะครับ
อย่างสมมติว่าถ้าเชื้อโรคมันเข้าไปแบบเนี้ย อันตรายมันมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็อยู่ที่ตัวเชื้อโรคเนาะ อยู่ที่ตัวเชื้อโรคคือถ้า ฝ่ายที่พ่นออกไปเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีโรคเลย นะฮะแต่อย่างน้อยในช่องปากเนี่ยจะมีแบคทีเรีย
อืม
นะฮะแบคทีเรียที่มันอาศัยอยู่ในช่องปาก เช่น เชื้อ เราเรียกว่าเชื้อแบคทีเรีย gram negative บางอย่างเนี่ยก่อโรครุนแรงได้
อืม
นะครับแล้วถ้าที่ดูในคลิปเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ
ซึ่ง ปกติผู้สูงอายุก็มีภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันต่ำอยู่แล้ว ถ้าผู้สูงอายุท่านนั้นมีแผลในช่องปาก มี ภูมิต้านทานไม่เพียงพอก็มีโอกาสจะก่อโรคได้
อืมแบบนี้ก็เกิดได้รวดเร็วเพราะว่าเหมือนอย่างยายก็มีแผลในปากด้วย
โอ้ก็ มีโอกาสจะเกิดโรคตามมาได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็คืออาจจะมีการอักเสบของบริเวณที่คุณยายได้รับเชื้อเข้าไปจากปากของอีกฝั่งหนึ่งที่พ่นเข้าไปนะครับ
แล้วแบบเนี้ยมันมีความผิดไหมคะ
ถามว่ามีความผิดไหมก็ต้องดูเป็นกรณีนะฮะ หนึ่งถ้าเป็นกรณี ตั้งใจว่าเป็นการรักษาพยาบาล อันนี้มีความผิด แน่นอนเพราะว่า สถานที่ก็ไม่ได้เป็นสถานพยาบาลที่ขออนุญาตตามกฎหมาย ผู้ที่ทำการรักษาก็ไม่ได้ขออนุญาตเป็นดำเนินงานการรักษา
อืม
แถมที่สำคัญคือ ไม่ใช่ผู้ที่มีสิทธิ์ มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพต่างๆไม่มีสิทธิ์ในการรักษาอยู่แล้ว นะครับซึ่งจากการสอบสวนของเราคือเมื่อได้ทราบข่าว เนี่ยเราก็ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นก็ได้สั่งการให้ท่านสาธารณสุขอำเภอโนนศิลาซึ่งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ย ลงไปสอบสวนข้อเท็จจริง
ค่ะ
แล้วก็รายงานเข้ามา ก็พบว่าผู้ชายที่เห็นในคลิปเนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ย ทราบว่าเรียนจบ นะฮะเรียนจบ ปริญญาบางสาขาแต่ไม่ใช่สาขาที่ประกอบวิชาชีพได้
อืม
นะครับแล้วก็ยังไม่เคยไปสอบ ใบประกอบวิชาชีพใดๆอันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ในการรักษาอยู่แล้ว
อืม
นะครับอันที่สองก็ สถานที่ดังกล่าวก็ ไม่มีการขออนุญาตใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ถ้าเข้าข่ายการรักษาเนี่ยก็คือผิดหลายกระทงมีทั้งโทษจำโทษปรับ
อืม
นะครับคราวนี้พยานสิ่งแต่ อันนั้นคือดูจากคลิปตอนที่เราไปที่ทีมพนักงานเจ้าหน้าที่ไปในพื้นที่เนี่ย เราไม่พบเห็น การกระทำซึ่งหน้า
ค่ะ
ว่ามีการรักษาเกิดขึ้นนะก็คงจะต้องใช้คลิปนี่แหละเป็น กับการสอบพยานแวดล้อมนะครับเป็นข้อมูลประกอบการ แจ้งความดำเนินคดีแล้วก็พิสูจน์ ในชั้นถัดไปว่ามีความผิดอย่างไรหรือไม่นะครับ
อืมค่ะตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของการรวบรวมอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วปัจจุบันนี้ยังมีอยู่ไหมคะการรักษาแบบนี้
แบบนี้คือแบบไม่ถูกสุขอนามัยเนี่ย ไม่ค่อยมีการร้องเรียนเข้ามาให้ได้ที่เรานะครับ การรักษาแต่ถ้าบอกว่ามีการรักษาที่ประชาชนรักษากันเองโดยเฉพาะการรักษาโดยหมอพื้นบ้านที่ถูกต้องหมอพื้นบ้านที่ได้รับการรับรองเนี่ย
อืม
ยังมีอยู่แต่หมอพื้นบ้านเหล่านั้นเนี่ยคือต้องได้รับการรับรองจากคณะกรรมการ
ค่ะ อืม
หมอพื้นบ้านจังหวัด
อืม
นะครับเรามีอยู่ประมาณร้อยกว่าท่าน
ค่ะ
นะฮะ100 กว่าท่านปัจจุบันก็ยังให้การรักษาพี่น้องประชาชนในชุมชนเนี่ย น่าจะประมาณสัก30 กว่าท่าน
อืม
นะครับแต่นั่นเขาได้รับการรับรองถูกต้องเขาทำได้ถูกต้องเขามีความรู้ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ
เป็นผู้สูงอายุอยู่ในพื้นที่มีภูมิความรู้จริง
อืม
นะครับได้จากการสะสมภูมิปัญญาชาว ในพื้นที่ ว่า ทำมาหลายครั้งรู้หลายครั้งแล้วทำอย่างนี้ได้ผลแล้วก็ผ่านการ ได้รับคำแนะนำโดย แพทย์แผนไทยในพื้นที่ว่าทำให้ถูกสุขอนามัยควรจะเป็นอย่างไรเขาก็ไปปรับใช้ตอนนี้มีหมอพื้นบ้านให้การรักษาอยู่มีแต่ไม่ใช่กรณีแบบนี้หมอพื้นบ้านจะไม่รักษา
อืม
ที่ไม่ถูกสุขอนามัยแบบนี้นะครับ
ค่ะท่านอย่างสมมติว่าตอนเนี้ยคือเราดูคลิปแล้วอะค่ะ
ครับ
คือมันเป็น เมื่อกี้หนูว่าจะถามว่าอะไรนะมันจะเป็นเหมือนว่า เขาอยู่ในขั้นตอนของการที่เขาจะต้องมา ขอใบอะไรอย่างนี้ไหมคะ คือหนูจะพูดว่ายังไงดีวะ
ขอใบอนุญาต
ใช่ขอใบอนุญาตอย่างเงี้ยค่ะท่านแล้วก่อนหน้านั้นมันจะมีความผิดไหมคะ เหมือนเขาอยู่ระหว่างเหมือน
อย่างที่ผมเรียนนะครับถ้ายังไม่ได้รับการอนุญาตเนาะ ต่อให้เป็นหมอสักคนหนึ่งเนี่ยนะเป็นหมอจบเลยแพทย์จบ6
อืม
ปีมีใบประกอบวิชาชีพแล้วไปตั้งโต๊ะรักษาคนโดยที่ไม่ขออนุญาตก็ยังผิดเลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นกรณีนี้ถ้าเข้าข่ายการรักษาก็ผิดเลย
แล้วมันเป็นเหมือนกันมันเข้าข่ายการโฆษณาไหมคะนั่น โฆษณาชวนเชื่อแบบอย่างเงี้ยค่ะ ให้คนอ้างสรรพคุณให้คนมารักษาอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าเข้าข่ายไหมคือถ้าดูข้อความใช่ไหมฮะถ้ามีข้อความที่ปรากฏเชิญชวนเชิญชั่วเนี่ย ในทาง ในส่วนที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยรับผิดชอบเนี่ยเราจะรับผิดชอบเรื่องการ อนุญาตให้โฆษณาของสถานพยาบาลคือคุณจะต้องเป็นสถานพยาบาลก่อน แล้วคุณจะโฆษณาอะไรคุณต้องขออนุญาตเราแล้วเราจะอนุญาตไป
อืม
ส่วนกรณีที่ยังไม่ เป็นแม้แต่สถานพยาบาลอย่างเนี้ย คงจะต้องไปเข้าข่าย กฎหมายอื่นเช่นกฎหมาย
อืม
ชวนเชื่อหลอกลวงอื่นๆหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้รับผิดชอบในกฎหมายฉบับนั้นนะครับแต่กรณีนี้ ไม่ใช่เข้าข่ายกฎหมายของทางสาธารณสุขเรา ครับ
คุณหมอครับสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายที่คุณหมอแนะนำสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีอาการป่วยไม่สบายหรือว่าเจ็บอะไรในแนวทางตามหลักสาธารณสุขควรไปรักษายังไง
อันดับแรกเลยเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชน โดยส่วนใหญ่มีองค์ความรู้ในการดูแลตัวเองพื้นฐานในการใช้ยาสามัญประจำบ้านได้เบื้องต้นนะครับสามารถบรรเทาอาการเจ็บปวดเบื้องต้นของตนเองได้ โดยการศึกษาจากดูแต่ก็แนะนำให้อ่านสลากยาให้เข้าใจถี่ถ้วนนะครับ อาการหรือนะฮะคนใกล้ตัวที่สุดที่สามารถช่วยท่านได้คือพี่น้องอสม.ซึ่งมีอยู่รอบตัวท่านอยู่แล้วนะฮะใน10หมู่10ครัวเรือนเนี่ยมีพี่น้องอสม.อยู่1คน พี่น้องอสม.เนี่ยจะผ่านการอบรม ความรู้พื้นฐานเหล่านี้ให้คำแนะนำท่านได้ นะครับ มากไปกว่านั้นถ้าพี่น้องอสม.แนะนำว่างั้นควรจะพบผู้ที่มีความชำนาญกว่า ก็มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลอยู่ประจำทุกตำบล ใกล้ตัวท่านที่สุดรวมถึงจริงๆมีเบอร์โทรศัพท์ของหมอครอบครัวนะครับประจำครอบครัวท่านอยู่แล้วนะครับสามารถโทรศัพท์ปรึกษาได้ นะครับถ้าให้การรักษาให้คำแนะนำหรือไปตรวจที่รพ.สต.แล้วยังไม่ดีขึ้นก็จะได้รับคำแนะนำให้เข้าพบแพทย์ที่โรงพยาบาล ชุมชนใกล้บ้านท่าน
ค่ะ
นะครับอันนี้ดีที่สุด นะครับแต่แน่นอนครับ อย่างที่ผมกลับเรียนไปว่าเราก็ยังมีหมอพื้นบ้านอยู่ในพื้นที่
ค่ะ
ซึ่ง อาการหลายอย่างเนี่ยหมอปรึกษาหมอพื้นบ้านซึ่งเป็นหมอที่ได้รับการรับรองอย่างถูกต้องเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ยังสามารถทำได้นะครับแต่ดีที่สุดก็อย่างที่กลับเรียนไปตอนแรกคืออสม.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วก็แพทย์ประจำโรงพยาบาล ใกล้บ้านท่านครับ
ค่ะโอเคค่ะ